สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องอบแมวฮะ เครื่องอบแมวหรือเครื่องอบขนแมวนะครับ จะมาทำขนมกินกัน พูดเล่นนะครับ มารีวิวเครื่องอบนะครับ พอดีวันนี้ได้ใช้ครั้งแรก เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ข้าวจี่เพิ่งออกจากห้องน้ำเลยครับเนี่ย แมวทดลองของเรานะครับ โดยวันนี้นะครับผมมีตั้งโปรแกรมแมนนวลไว้เองนะครับ ก็คือ อุณหภูมิสูงสุดจะเป็น สามสิบสี่ องศา แล้วก็ใช้เวลาอบเขา แปดสิบ นาทีนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา แล้วก็แรงลม สาม ขีดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ยังไม่
จี แมวจะตื่นนิดนึงนะครับ
ไม่เคย
อืม เขาไม่เคย เดี๋ยวเขาค่อยๆสงบไง ค่อยๆสงบแล้ว น่าจะตื่นนิดนึงผมก็เลยต้องแบบต้อง ต้องนั่งอยู่อะเป็นเพื่อนกับเขาจริงๆข้างๆตรงนี้มีที่เปิดได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่กล้าเปิด กลัวเปิดแล้วเขามุดออกมาเลย เดี๋ยวให้เขาสักพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้เครื่องเป่าหยุดทำงานแล้วนะครับ ผมตั้งไว้ แปดสิบ นาที ขนก็แห้งโอเคเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้จับออกมา แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งคือ ตอนที่เขาอยู่ในตู้อบนะครับ โหยเขาแบบเกาอยากจะออกมามากเลยแบบพังนู่นพังนี่ คือเมื่อกี้เขาเกาตรงนี้จนหลุดออกมาเลยนะครับ ก็เลยมีข้อแนะนำว่าถ้าเป็นครั้งแรกของการใช้งานนะครับ กับแมวที่ไม่เคยเข้าตู้อบหรือขังไว้ในกรงนานๆนะ ที่ไม่เคยเลยนะครับ เพราะว่าข้าวจี่เนี่ยไม่เคยจับเขาขังนานมากนะครับ อย่างมากก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แนะนำให้ต้องมีคนนั่งอยู่ข้างๆตู้อบนะครับ เพราะว่าน้องจะแบบโอ้โหแบบดิ้นเกาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพังออกมาได้เลยอ่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้เขาออกมาแล้วนะครับผม เพราะว่านี้ก็ แปดสิบ นาทีแล้วก็นานพอสมควร อ่า ขนเขาก็ยังไม่ค่อยแห้งดีมากนะครับ สงสัยผมว่าต้องน่าจะต้องอบนานมากกว่านี้ ขนนิ่ม ไม่กระด้างนะครับ ผลประกอบการออกมาดี แต่ว่าผมตั้งไว้แค่ แปดสิบ นาทีนะครับ ก็เลยขนไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แต่ถ้าตามโปรแกรมของเขาที่เขามีไว้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ สอง ชั่วโมงนะครับ ผมคิดว่า สอง ชั่วโมงนี้น่าจะแห้ง โอเค สรุปว่า เครื่องอบแมวก็โอเคนะครับ ใช้งานดีแล้วก็ประหยัดเวลาประหยัดพลังงานมนุษย์ไปเยอะเลยครับผม